ความสำเร็จของนักกีฬาไทยนอกจากการฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะแล้ว การให้ความร่วมมือและการสนับสนุนจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคธุรกิจเอกชน นับเป็นแกนหลักสำคัญสำหรับนักกีฬาและวงการกีฬาของไทยอย่างยิ่ง
ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นมาก ทั้งในผู้ชมเองนะคะกับตัวของ สมาคมกีฬาต่างๆนะคะมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น ทาง Thaibeverage นะคะได้มีการให้การสนับสนุนกีฬามาต่อเนื่องยาวนาน เราสนับสนุน นักกีฬาสนับสนุนทีมกีฬาเพื่อที่จะให้เขามีการเติบโตและพัฒนา เพราะว่าความสำเร็จของนักกีฬาในนามของทีมชาติไทยเนี่ย ก็คือความสำเร็จของคนในชาติ การที่ มีการแข่งขันในระดับชาติ มันทำให้เราเนี่ยรวมใจเป็นหนึ่ง
และเพื่อให้คนไทยได้รับรู้ถึงศักยภาพของนักกีฬาไทย ไม่ว่าจะเป็นทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ฟุตบอล และกีฬาสนุกเกอร์ พาวิเลียนไทยเบฟไทยทาเลนต์ซึ่งจัดขึ้นในงาน Thailand International Sport Expo 2013 จึงเป็นอีกหนึ่งช่องทางการสื่อสารที่แสดงถึงความสามารถของนักกีฬาไทย ที่ได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง เพื่อวงการกีฬาไทยก้าวสู่ความเป็นที่หนึ่ง
งาน Sport Expo ถือว่าเป็นโอกาสที่เป็นครั้งแรกของเราเหมือนกัน ที่เราจะรวมสรรพสิ่ง การสนับสนุนทุกอย่างที่เรามีอยู่เนี่ยนะคะ เพื่อที่จะมาโชว์ให้เห็นว่าไทยเบฟเนี่ยเราให้การสนับสนุนด้านกีฬา วงการกีฬาไทยมาถึงจุดหนึ่งแล้ว ที่เรียกว่าเรามี standard แล้วก็มีระดับที่เราเทียบเคียงกับ ระดับโลกได้เลย
บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน